โยโยโย สวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับก่อนอื่นฝาก วี พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลิปแรกสามคู่ไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนนะครับฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เรดทานครับเฮลซิงบอร์กเปิดบ้านเจอกับออสเตอร์รองจ่าฝูงเฮลซิงบอร์กยี่สิบสามแต้มจากการชนะหกเสมอห้าแพ้สี่เกมล่าสุดบุกไปถล่มออสเดโวมา สามศูนย์ นะครับอาเรียนสเวนเบิร์กเทเลอร์ซิมเบอร์โฮกองหน้าเบนจามินโฮชัวนะครับเจอกับออสเตอร์ยี่สิบเก้าแต้มจากการชนะแปดเสมอห้าแพ้สองนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะสุนสวานไป สองศูนย์ ครับมีอดัมเบิร์กมาร์กอาบินมอร์เฟลกองหน้าอาลีเบกอาดีเยฟนะครับนัดล่าสุดยิงสองลูกนัดแรกเจอกันออสเตอร์เปิดบ้านถล่มมา สี่ศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขามองออสเตอร์บุกมาเป็นต่อครับแม้แต่ว่าฟอร์มช่วงหลังเฮลซิงบอร์กดีขึ้นนะครับชนะสี่จากห้าเกมหลังสุดดูแล้วซื้อสองมุมวัดใจเฮลซิงบอร์กเจ้าบ้านไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้นะครับ คู่ต่อมาเวลาเดียวกันครับออกไกลทีมรองบวยจะเปิดบ้านเจอกับออสเดโวออกไกลสิบสี่แต้มจากการชนะสามเสมอห้าแพ้เจ็ดเกมล่าสุดบุกเสมอโอเลโบรมา ศูนย์ศูนย์ นะครับมีโทเบียสซานน่าซาวิวีฮอกับเอดี้ซิลซูฟานะครับในขณะที่ออสเดโวสิบเจ็ดแต้มจากการชนะสี่เสมอห้าแพ้หกเกมล่าสุดแพ้ขาบ้างให้กับเฮลซิงบอร์กมา ศูนย์สาม ครับกุสตาฟฟอร์เซลยูเลียสโยฮันสันกับฮาซาร์ดอัลฮัมลาวีนะครับนัดแรกเสมอกันมา ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านออสเดโวครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองออกไกลเป็นต่อเล็กน้อยแต่บอกเลยครับฟอร์มแม่ออสเดโวแม้ว่าจะแพ้เละมาเกมที่แล้วแต่ว่าออกไกลก็ฟอร์มแย่นะครับเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอครับซื้อสองมุมวัดใจออสเดโวทีมเยือนจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับปิดท้ายที่เวลาตีสองตรงฟุตบอลโรมาเนียครับเปโตลุนจะเปิดบ้านเจอกับราปิดบูคาเรสเปโตลุนมีแต้มเดียวจากการเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมล่าสุดบุกแพ้ดินาโมบูคาเรสต์มาเละหนึ่งต่อสี่นะครับมาริโอบราตูจอร์จโกรซาฟกับอาเบลเบริชาครับเป็นสามแนวรุกในขณะที่ราปิดสองแต้มจากการเสมอสองนัดรวดเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอ ซี เอฟ อาร์ ครูดมา สองสอง นะครับคาริโอเปตินยาบริซาฟเบอร์มาชกองหน้าอัลเบียนรามานีครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเปโตลุนเปิดบ้านเสมอ ศูนย์ศูนย์ เกมเยือนก็บุกชนะ สองศูนย์ คู่นี้ก่อนเกมเขามองราปิดบูคาเรสต์บุกมาเป็นต่อเล็กน้อยแต่บอกเลยครับเปโตลุนเจอราปิดทีไรเล่นดีทุกทีครับเกมแบบนี้ซื้อสองมุมเชียร์เจ้าบ้านเปโตลุนครับพี่เจตมองว่าจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยไม่เสมอก็ชนะเลยนะครับสรุปสามคู่คลิปแรกชอบไปที่เฮลซิงบอร์ก ออสเดโวและเปโตลุนนะครับเป็นสามทีมที่เป็นรองเลยครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในบิ๊กแมตช์นะครับบ๊ายบาย